ไปต่อกันที่ความเคลื่อนไหวของโซนภาคตะวันออกกันบ้างครับคุณพลอยครับ
ค่ะ ก็เป็นสมุทรปราการ FC นะคะทีมอันดับที่ 5 ก็เปิดรังรับมือกับตราด FC ทีมจ่าฝูงค่ะ ในเกมสมุทรปราการ FC ได้ 1 ประตูนาทีที่ 28 นะคะ จากกาบี้ซัดจากแถว 2 บอลฉลับแนวรับ ทีมเยือนไปเข้าทางของแดเนียลที่เลือกจับบอล 1 จังหวะก่อนแปรเล่นทางเข้าไปแหละค่ะ
ครับก็เป็นทีมเจ้าบ้านที่นำไปก่อนนะครับแต่ว่าทีมเยือนครับมาได้2ประตูแซงนำครับนาที 64 จากฟรีคิกกับขวาอยู่เข้าไปในกรอบเขตโทษให้วุฒิชัยอสุชีวะมงตรงตะข่ายนะครับแล้วก็อีกหนึ่งลูกตามมาอีก4ที่ให้หลังก็เป็นคนเดิมครับวุฒิชัยอสุชีวะที่ยิงเข้าไปทำให้ทีมเยือนแซงนำ 2-1 แล้วก็จบด้วยสกอร์นี้ครับตราดบุกมาเก็บ3แต้มเหนือสมุทรปราการ FC 2-1 ครับ
33 ปีแล้วนะครับสำหรับวุฒิชัยอสุชีวะครับในการแข่งขันฤดูกาลนี้ย้ายมาจากประจวบ FC ครับก็ถือว่ามาสร้างสรรค์ในขุมพลังเกมรุกให้กับตราด FC ได้ยอดเยี่ยมเลยทีเดียวครับอย่างไรก็ตามครับจากชัยชนะดังกล่าวทำให้ตราด FC ก็ใกล้ที่จะคว้าแชมป์เข้าไปทุกทีแล้วโดยเกมนัดต่อไปเจอกับทางด้านของจันทบุรี FC ครับหากว่านัดต่อไปเนี่ยตราด FC ชนะและเก็บ3คะแนนได้ก็จะสามารถเป็นแชมป์ในโซนภาคตะวันออกก่อนจบฤดูกาลทันทีครับเนื่องจากตอนนี้เนี่ยคะแนนของตราด FC ทิ้งห่างอันดับ 2 ค่อนข้างเยอะนะครับอันดับ 2 คือปลวกแดงระยองยูไนเต็ดตอนนี้ทิ้งห่างอยู่ถึง 17 คะแนนด้วยกันครับ
17 แต้มเท่ากับว่าถ้าจะเอาชนะรวดเนี่ย6 แมตช์เลย
ค่ะ
ถูกต้องและตอนนี้สถิติของตราด FC คือแข่งขันมาเนี่ยยังไม่แพ้ใครเลยนะครับ
โอ้โหชนะรวดเลยไอ้ชนะแล้วก็ไม่เสมอนะครับ
อืม
ถูกต้องนะครับผลงานยอดเยี่ยมมากก็คือจะเป็นผลดีของตราด FC ด้วยถ้าเกิดว่าได้แชมป์เร็วก็มีโอกาสที่จะเตรียมตัวไปในขันในรอบของแชมเปี้ยนลีกต่อไปด้วย
ค่ะ